คดีเด็ด
คดีนี้ไปดูตำรวจตั้งด่านกับสุดยอดนักขายขายอะไรไปดู
ค่ะดิฉันสิบตำรวจโทหญิงนิพาพรบุญผงตำแหน่งผบหมู่กองร้อยที่สี่กองกำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนตั้งด่านอยู่อะค่ะมีรถ ขายไส้กรอกผ่านมา
คุณตำรวจออกตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่ครับกำลังยุ่งเลย
ว้าว ว้าวไส้กรอกมาแล้วไส้กรอกมาแล้ว
อะไรของแกแต่พ่อค้าไส้กรอกเขากำลังยุ่ง
คุณตำรวจครับทานไส้กรอกของผมสักไม้หนึ่งไหมครับว้าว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 อุ้ยมีตำรวจหญิงด้วยอ่าคุณตำรวจหญิงครับจะทานไส้กรอกผมสักไม้หนึ่งไหมครับถ้าหากว่าคุณทานไส้กรอกของผมนะครับคุณจะสวยสดงดงามจะสวยยิ่งกว่านี้อีกขนาดเมียผมนะกินไส้กรอกของผมนี่นะ
เอาเอาไม่เลิกเอาเขากำลังยุ่งแกจะมาขายอะไรตอนเดียว
อะไรเลย
โอ้ไม่เป่าอ่ะ
นั่ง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 เป่า
เอานี่เห็นไหมเห็นไหมกำลังวุ่นวายเลยเนี่ย
ผมไม่เมาผมไม่เป่า
เฮ้ยนี่พูดรู้เรื่องปะเนี่ยเมาปะเนี่ย
ไม่ได้เมา
ไม่เมาแล้วลิ้นรัวได้ไง
เอาไม่ได้รัวผมไม่เมา
แล้วพูดลิ้นรัวได้ไงต้องเป่า
เฮ้ยเป่าเฮ้ยไอ้น้อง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 ใจเย็นใจเย็นกินไส้กรอกพี่สักไม้หนึ่งไหมไม่กินไม่เป่า
เอายังอีกอิตาลี marketing ผิดที่ผิดทางยังไงไม่รู้เนี่ย
บอกให้เป่า
ไม่เป่า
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 เฮ้ยน้อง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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยใจแค่เป่าแค่นี้มานี่พี่เป่าให้ดู
อ้าว
เห็นหรือเปล่าเห็นไหมน้องไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นไหม
อ้าว
เฮ้ยคุณตำรวจจับผมไปเนี่ย
เองอะสองร้อยห้าสิบขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
เฮ้ยก็คือคือผมมาขายไส้กรอกครับพี่
ขายไส้กรอกแล้วเมาปะล่ะ
เมา เฮ้ยเมาเฮ้ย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 เป่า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 
เออไม่เมาทำงี้ไม่ได้หรอกครับมาขายไส้กรอกตอนเขาเป่าแอลกอฮอล์กันเนี่ยไปเลย
ปรากฏว่า แอลกอฮอล์พุ่งปี๊ดเกินได้จับ คนขายไส้กรอกโดยไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าไม่เมาแอลกอฮอล์ก็คงจะเมาไส้กรอกมั้ง
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทหญิงนิพาพรบุญหงส์ผู้บังคับหมู่งานกองร้อยที่สี่กองกำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนเจ้าของเรื่องจับรถขายไส้กรอก
คดีเด็ด